ถึงแล้วนะครับ กิ่วแม่ปาน สุดยอดจุดนี้ ตอนนี้เราจะไปยังจุดไฮไลท์ของดอยอินทนนท์ที่หนึ่งก็คือกิ่วแม่ปานนะฮะวันนี้ติ๊กก็จะพาทุกคนเตียวไปยังเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะแล้วก็จะเตียวไปพอวิวงามๆทางบนปูนที่กิ่วแม่ปานนะเปิ้นเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะฮะวันนี้เรามาประเดิมเป็นวันแรกเลยนะครับ วันที่ 1 ก็คือมาถึงแล้วก็เตียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพอวิวงามๆโอ้อย่ามาอีกแล้ว <laughs> วิวงามๆข้างบนนะฮะเตียวขึ้นมาเกาเดียวอีกแล้วอะสู่เขาต้องเตรียมความพร้อมดีๆสำหรับคนที่จะมานะฮะต้องฟิตร่างกายดีๆนะ ทั้งคืนเอาขึ้นมาถึงจุดแรกนะครับมันก็จะมีป้ายบอกต่างๆ จุดแรกคือยินดีต้อนรับนะ <laughs> ป่าแม่กิ่วแม่ปานนี่เนาะโอ้พุ่นพระอาทิตย์ขึ้นตะกี้บรรยากาศดีขนาดเลยแบบร่มรื่นบรรยากาศดีเนาะแต่ว่าหนาว <laughs> ต้องเตรียมหมวกผ้าพันคอหรือแบบถุงมือมาตัวนะฮะคือเป็นธรรมชาติแต๊ๆเลยเนาะในการเตียวเข้ามาจุดนี้ได้นะฮะเปิ้นจะมีมัคคุเทศก์เนาะปาเข้ามาเตียวเข้ามาตัวนะครับมัคคุเทศก์ก็จะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเขาที่เนี่ยนะครับเปิ้นบอกว่าเป็นเปลี่ยนผู้ล่าให้เป็นผู้เล่าอีนะดีขนาดเลยนะครับก็เอาพี่น้องเจ้าเขาเนี่ยนะฮะก็มาเตียวปาเป็นมัคคุเทศก์ปาแอลนะครับว่าเป็นมาจะได้พ่องจุดนั้นจุดนี้เป็นจะได้พ่องอีเนาะตอนนี้เวลา 6:45 น.นะครับก็ยังบ่แจ้งดีตะใดเตื้อนะครับบรรยากาศดีมีน้ำตกอันนี้คือเปิ้นเปิดตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาไปจนถึง
31 พฤษภาครับ
31 พฤษภาคมเลยเปิด
ครับผม
7 เดือนนะฮะแล้วเปิ้นก็จะปิดช่วง
ครับผม ปิดช่วงหน้าฝนนะครับ
หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนมา 5 เดือน เป็นประจำทุกปีครับ
จุดที่ 2 เป็นน้ำตกลานเสด็จเนี่ย
ที่ได้ชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จก็คือ
พระพันปีหลวงเนาะเปิ้นเกยเสด็จมาถึงน้ำตกนี้นะครับก็เลยกลายเป็นชื่อน้ำตกลานเสด็จกำแรกที่ขึ้นมาหอบๆเนี่ยบัดใจว่าร่างกายเราแบบพร้อมอย่างนะครับมันเป็นเพราะว่าบนเนี่ยอุณหภูมิมันมีน้อยเอ้ยอุณหภูมิบ่ใช่ออกซิเจนมีน้อยนะครับมันร่างกายยังปรับตัวบ่ได้เนาะมันก็เลยหายใจลำบากหน่อยนะครับก็เลยหอบกันนะฮะเปิ้นบอกมาเจ้าหน้าที่เปิ้นบอกมา งามอ่ะร่มรื่นธรรมชาติขนาดเลยนะครับดูพอขัวเนี่ยโอ้เป็นอย่างจุดนี้คืออิดที่สุดเนาะนี่นะฮะเป็นจุดเดียวขึ้นเนิน มีจุดเดียวบ่ได้นะครับ <laughs>
จุดเดียวของทางเข้านะครับ
จุด เดียวของ
เดียวทางเข้าแต่ทางออกนู้นจะมีเยอะกว่านี้
ทางออกก็ต้องขึ้นไปแหม
ถ้าเราเดินวนนะครับ
ครับ
เป็นวันที่หนึ่ง
อ๋อทางออกบ่ใช่ว่ามันลงกะ
เกิดเป็นวันแรก
ขึ้น
ก็จะขึ้นลงขึ้นลงครับ
อ๋อ
เข้ามา
<laughs> ขึ้นลงขึ้นลงไป เดี๋ยวขึ้นไป20-30 เมตร
จ้า
อ๋อนี่นะครับนี่ก็คือความเป็นแบบธรรมชาติมีมอดมีอย่างไอ้เนาะขึ้นตลอดทุกต้นแถวนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่มีแสงแดด สาดส่องเข้ามาถึงเนาะในต้นไม้นะครับเมื่อมีแสงเข้ามานะครับก็จะมี พันไม้มีแบบ ที่เกาะตามต้นไม้นะฮะนี่ เป็นห้องอย่างหมู <laughs> แต่งามนะครับที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับเมื่อมีแสงแดดมันก็สามารถเติบโตเติบใหญ่ได้เนาะอันนี้คือเป็นเส้นทางการศึกษาธรรมชาติที่ดีแท้ๆไผ่ที่ยังบ่เกยมาดอยอินทนนท์บ่เกยมาที่กิ่วแม่ปานนะฮะ อยากให้ลองมาสักเตือนหนึ่งนะฮะนอกจากมาสัมผัส อากาศหนาวอากาศเย็นอากาศดีแล้วนะฮะก็ยังมาพอธรรมชาติที่ยังคงความเป็นป่าแต๊ๆเนาะร่มรื่นนะฮะ อีทด้วย
น่าจะเป็นรอยเล็บหมีอะไรพวกนี้ที่ขึ้นไปนอนหรือว่าไปกินอะไรข้างบน
ไอ้ของหมี
จะมีเล็บตะกุยอะไรอยู่
ฮอยตีนสัตว์อันนี้
อ้าวแสดงว่าตรงนี้ก็มี
มันจะเป็นตีนหมี แต่เป็นสมัยแต่ก่อนและก่อนที่คนจะเข้าถึงเนาะ
เมื่อก่อนอ่ะจะมี ปัจจุบันเนี่ยเรา
เพื่อนๆป่าซ้อม
ป่าซ่อมป่า
เปิดไปโลกเลย
ป่า
เมื่อกี้อ่านเป็นป่าอเมซอนป่าซ่อมป่า
โอ้กูทำงานอยู่ด้วยกัน
งามขนาดเลยทุกคนแบบเวลาเตียวผ่านแล้วก็มีแสงแดดหลอดส่องมาอีนะ เตียวมามีขี้เปอะเฉยนะครับต้องระมัดระวังตัวเนาะไม่ใช่ว่าเป็นพื้นแห้งๆมาตลอดเนาะบางจุดก็มีขี้เปอะตัว
เนาะ ก็เป็นตามธรรมชาติว่าล้อมอก
วันนี้แปลกขนาดเลยอย่างโกโมโห
ต้นไม้ใหญ่นะฮะดูว่า
ไผ่เตียวขึ้นมาบนนี้แล้วบ่หอบนี่คือสุดยอดขนาดแล้วนะครับนี่
แรงขนาด
ขนาดเจ้าหน้าที่เพิ่งยังหอบเลยนี่ <laughs> โอ้
โอ้ เอ๊ะจุดนี้หรือเปล่าที่
วิวงามแล้วเนี่ย
กวางผาอะไร
พดออกป่ามานะครับขอหันวิวงามสีเลยโอ้ ไอ้เป็นห้องทุ่งหญ้า
โอ้ยเห็นทะเลหมอกข้างล่างด้วย
ทุ่งหญ้าเนี่ยหมู
ทุ่งหญ้าคือเงาพายครับป้ายอยู่ข้างหน้า
เขาฝั่งนี้ดอกแล้วจากนั้นที่ได้เดินมาเลย
อันนี้คือจุดที่7นะครับทุ่งหญ้ากึ่งอันไพเนาะ ความสวยงามในฤดูหนาว งามแต่เนี่ยโอ้ มันบอกว่าจุดชมวิวที่งามที่สุดเนี่ยจะอยู่จุดที่8นะฮะแต่นี่คือจุดที่7ก็คืองามขนาดแล้วอ่ะโอ้โห อันนี้จุดที่ 7 งามขนาดนี้ บ่ฮู้จุดที่ 8 นี่คือจะงามมอกใดเนาะ เดี๋ยวที่จะปาขึ้นไปผ่อนะครับ จุดที่ 8 ก็คือเตียวขึ้นมานี่คือคุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าเหนื่อยแต๊ อากาศดี ปุ้นมีทีมของเจียงใหม่นิว แล้วก็เชียงใหม่มีเรื่องเล่านะครับ เขาเตียวจ๊าเนาะ เขาเตียวจ๊า ไอ้ติ๊กสุดยอดที่สุดนะครับ มาก่อน มาก่อนหมู่ <laughs> แข็งแรงสุด ตะกี้ออกมาตอนประมาณ 6 โมง 45 เนาะ อันนี้ โอ้ นี่มัน 7 โมงจะเกิ่งแล้วอะ แต่วิวงามขนาด แล้วก็อีตุย นี่ เปียกหมดแล้วเนี่ย เตียวเตียวนี่นะ นี่ถ้าจะถึงแล้ว จุดที่ 8 โห ตรงนี้งามสุด โอ้โห โอ้ งามขนาดจุดนี้ จุดที่ 8 คือแบบหันทะเลหมอก หันวิว ทะเลหมอกแต๊ๆ เลยอะ โอ้ นี่ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์ เวลาเปิ้นมา เปิ้นมาชอบมาถ่ายรูปกั๋นตั๊ดนี้เนาะ นี่ โอ้ แต่ห้ามปีนป่ายนะ ห้ามปีนป่าย ถ่ายได้ตั๊ดนี้ ห้ามไปนั่งตังบนปู๊น ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับ ปาทุกคนมาผ่อความงามของกิ่วแม่ปานได้สำเร็จแล้ว ว้าว งามแต๊งามว่า ผ่อนี่ อันนี้คือทะเลหมอกเต็มๆ